ฟังล่ำอ่าสดๆจาก บ้านของอาจารย์ สมรสาวบ่าวเมืองยศเฮาวันนี้มาเยี่ยมยามทำข่าวพาลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาเอาไม้แค้นนะครับผม
ขายออกไปแล้วล่ะเครื่องเสียง
อืม เครื่องเสียงออกเบิดเลยนะบ่ครับ
ขายออกไปแล้ว
เอาขายวันละยังแต่ชุดปิกนิกว่าซั่นแล้ววะเอาพี่น้องยังแต่ชุดปิกนิก
ยังแต่ชุดปิกนิกไหนๆรับก่อนรับครูได้ได้สบาย
นะครับ เออลำก่อนลูกกูได้สบายว่าซั่นว่า อ้าวปีสิมานี่สิมาเป็นหมอแคนนำอยู่ดอก <laughs> โอ้คักหลายบัดนี้อ้อ
เมื่อยวะ
อืม
ดับอยู่กับสองคนกับเมียเมื่อยวะ
อืมนี่ละจังสบายดีบ่มีลูกมีหลานวนเนาะสองเฒ่าอยู่สองเฒ่า อ่ามื้อนี้ขอโอกาสเนาะขอโอกาสขออนุญาตทั้งหมอลำเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นลูกคุณลูกเทียนเป็นอ่าสังกัดเดียวกันในมื้อนี้นำมายาม บ่าวสมรเพิ่นก็เลยมาจิมาขอฟังลำนะครับมาขอฟังลำ ฟังลำลองลำอิหยังเจ้าก่อนเจ้าก่อนพอได้เป็นกระแสยาเพิ่นพอได้กินข้าวแซ่บเพิ่นมาเนาะพี่น้องพอโดนๆพอกันสวัสดีครับผม
ไปอยากลองแค่นี้
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือหมอลำสุวิมลวงตาเนาะพี่น้องเป็นเป็นเป็นหมอลำเพิ่นเป็น อ่านางเอกเพิ่นเอิ้นว่านางเอกตลอดกาลเนาะครับอืมแต่ก่อนก็ เป็นวงไปอยู่วงนั้นวงนี้โอ้หลายหลายหม่องเนาะไปเบิดประเทศนอกก็ไปประเทศลาวก็ไป <laughs> แต่ว่าช่วงนี้นั้นอยู่บ้านเพิ่นว่าเพราะว่าทั้งบ่าวสมรเพิ่น แบบอยู่แบบสบายว่าซั่นลางมือโทรมาหาเราก็อยู่น้ำห้วยน้ำหนองคลองบึงพุ่นล่ะ <laughs> บ่จักพ้อปานใด
อยู่แบบธรรมชาติ
หาตัวยาก
อยู่แบบธรรมชาติแล้วว่า
หาตัวยาก
หาตัวยากว่าซั่นแล้วว่าเนาะพี่น้องอ่าวันนี้บ่ต้องเว้าหลายอย่าห่างมาฟัง
ฮัลโหล ค่ะมื้อนี้สุวิมลวงตาศิลัม เอ่อเพราะว่ายังอยู่ในเดือนสิงหาอยู่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพ่อแม่ ฝากพี่ตอนน้อง สุดพระราชทาน โอ้ย ลาว่าบุญเอ้ยบุญ บุญเอ้ยบุญบุญคุณหลายเหลือล้นเกินคนคือพ่อแม่ แล้วพ่อเฮาลำบากแท้ แม่เฮาลำบากแท้ หันหาเลี้ยง จัง ใหญ่มา หาเลี้ยง จังใหญ่มาเด้อโน เอ้ยเนอ ไอ้โน ไอ้โน เอ้ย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 ลันนา เรามาเมื่อนี้ฝากเสียงลำประกาศก้องบอกน้องพี่ผู้ฟังลำสิ่งที่เฮาควรจำจื่อใส่ใจเอาไว้ เฮาเป็นคนมาได้จำแน่บ่ว่าไผเป็นคนสร้างเป็นคนก่อน และในตัวเฮามีเลือดแม่ ในตัวเฮามีเลือดพ่อผู้ ก็กำเนิดให้เป็นคนได้ว่าใหญ่สูง ผู้ป้อนข้าวป้อนน้ำเมียนขี้เหี่ยวโตเฮา ผู้ที่เพียรฟูมฝักที่ปูป่าปอน เวลากินเวลานอน แม่แต่ยามเจ็บไข้แม่ฟูมไฟอุกอัง ลูกขิงอ่อนแม่นางหิวนอนจนสอดแจ้งคอยเอาผ้าเมียนผ้าติ้ง ยามลูกเหี่ยวลูกขี่คอยผาดเปลี่ยนแพ้สบาย เฮ็ดด้วยความจริงใจ หักแพงเพียนตุ่ม ละแม่คือสมนางฟ้า แม่คือสมนางฟ้า แม่คือเทวดาคือนางฟ้าที่คอยซอย บุญคุณแม่บ่แม่นของน้อยน้อยบ่แม่นของน้อยน้อยมันเกินร้อยสังกิโล แม่นหกห่างแม่บ่ ก็ โตแม่กำดำมอง ใจแม่เอาเรื่องคือทอง คือทองสะอาดข่าวดาวแจ้ง และแม่แพงเอาพอปานแก้ว แม่แพงเอา พอปานแก้ว ดวงตาเอ้ยของอีแม่ ระยามลูกลมเกือบสิแย่ แม่คอยสวย ซอยประคอง น้อพี่น้อง พ่อแม่หักลูกเต่าเสมอเนตรดวงตาเพิ่นว่า เลี้ยงลูกมาฟรีๆบ่ได้มีการจ้าง บ่ได้วางป่าทิมวียุงหินไหล บาดหาใหญ่ขอให้หูคุณแก้วพ่อแม่ตน พ่อแม่เลี้ยงบ่ได้ปล่อยวางป่า ย่ำไปน้าพายผูกอุ้มลูกชายลูกสาวหน่อย จนเหงื่อไหลไข้ย่อยทั้งค้อนและทั้งหาบมันจังบาปกระดอผู้ใดทิ่มพ่อแม่ตนอันนี้คือบุญคุณของพ่อแม่ที่เลี้ยงเฮามาพาเฮาใหญ่เนาะค่ะเนาะสุวิมลก็ขอฝากให้ลูกๆทุกคนเนาะค่ะเนาะสำหรับเป็นวันแม่วันที่สิบสองสิงหาเนาะค่ะเนาะย้อนหลังค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะจ้ะ
ฟื้นฟูหมอลำเฮาเฮาเฮาสืบสานไว้เพราะว่าอีกต่อไปมาหน้านี่คันเฮาบ่สืบสานไว้ลูกหลานเฮาก็สิเบิดไปเพราะว่าคุมื้อมีมีอินดี้อิหยังเข้ามาเด้พี่น้องมีรถแห่รถหยังเนาะครับเนาะอืมหมอลำเรื่องลำหยังนี่คันบ่ในลีก็สิหาฟังยากแต่ว่าฉะนั้นแล้วเฮาก็จังได้มาสืบสานไว้
แม่น จ้ะ
หายากหายาก
เนาะครับ อืมหายากเนาะพี่น้องเฮาก็กดติดตามในช่องบ่าวอีสานพิณแคนนะครับหรือว่าในช่อง ช่อง YouTube สุวิมลเพิ่นก็มีเห็นบ่อ่าก็มีคือกันเนาะพี่น้องสุวิมลวงตานะช่อง
จ้ะ
YouTube เพิ่นเดี๋ยวพี่น้องเฮาก็คอยติดตามเนี่ยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวตั้งติดตามในช็อตต่อไปช็อตนี้เอาไว้สำหรับก่อนก็แล้วกันพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฝากฝาก
อ่าฝากไว้